แพรรี่ ไพรวัลย์ทนไม่ไหวอัดคลิปฝากถึงนายกอิ๊งลั่นท่านเป็นผู้นำประเทศไม่ใช่หลานฮุนเซนสำหรับเรื่องราวทางการเมืองที่เกิดขึ้นและกำลังดุเดือดอยู่ในขณะนี้กับประเด็นของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมีคลิปเสียงหลุดออกมาว่าโทรสายตรงหาสมเด็จฮุนเซนโดยอ้างว่าเป็นการติดต่อไปเพื่อเจรจาสันติภาพล่าสุดวันที่สิบแปดมิถุนายนแพรรี่ ไพรวัลย์ได้มีการอัดคลิปแสดงความคิดเห็นต่อเนื่องปมคลิปเสียงหลุดดังกล่าวอีกครั้งซึ่งมีเนื้อหาดังนี้หลังจากมีคลิปเสียงหลุดออกมาท่านนายกแพทองธารจะแสดงความรับผิดชอบอย่างไรต่อเรื่องนี้เนื่องจากการกระทำดังกล่าวทางฝั่งของฮุนเซนเป็นต่ออยู่แล้วที่ปล่อยคลิปเสียงสนทนาลับระหว่างประเทศออกมาขนาดนี้ตอนนี้ฝั่งนั้นกำลังปล่อยให้คนไทยตีกันเองพอเราเริ่มมีความขัดแย้งภายในประเทศเกิดขึ้นเสถียรภาพในการต่อสู้ต่อรองก็จะลดลงและคนที่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้มากที่สุดคือฝั่งของฮุนเซนยอมรับว่าหลายๆคำของนายกที่ปรากฏในคลิปเสียงนั้นมีปัญหาเช่นคำว่าเห็นใจหลานหน่อยส่วนตัวมองว่ามันไม่ใช่การพูดคุยในเรื่องส่วนตัวภายในตระกูลหรือครอบครัวของท่านแต่มันคือการคุยเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติการเจรจาทางด้านการทูตที่จะทำให้เกิดผลประโยชน์ในระดับประเทศควรจะต้องระมัดระวังคำพูดมากกว่านี้ไม่ใช่เรื่องของลุงกับหลานแพรรี่ย้ำว่าท่านนายกคือประมุขฝ่ายบริหารไม่ใช่แค่ลูกสาวอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรและไม่ได้เป็นหลานของฮุนเซนอีกแล้วก่อนจะทำงานหรือตัดสินใจใดๆควรคำนึงเอาไว้เสมอว่าหัวโขนที่ตัวเองสวมอยู่นั้นคืออะไรหน้าที่ความรับผิดชอบคืออะไรเพราะท่านกำลังแบกศักดิ์ศรีความคาดหวังและเกียรติยศของประเทศเอาไว้อยู่ในตอนนี้เข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวกับผู้นำประเทศตรงข้ามแต่นั่นยิ่งเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังหากมีความกังวลหรือลำบากในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวเช่นนี้ก็ควรจะแต่งตั้งคนกลางขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ตรงนี้แทนตอนนี้ท่านมีศักดิ์เป็นหลานของฮุนเซนเวลาจะพูดอะไรก็ต้องเกรงใจพอมีปัญหาแบบนี้ออกมาคนไทยบางกลุ่มที่เคยมีความคาดหวังกับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็หมดศรัทธาในตัวท่านนายกหมดศรัทธาในพรรคและรัฐบาลของท่านไปเลยจริงๆท่านนายกอิงจะได้คะแนนเสียงเพิ่มขึ้นมาจากข้อพิพาทเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาหากท่านจับมือทำงานร่วมกับทหารหรือฟังเสียงของนักปราชญ์ที่ออกมาแนะนำท่านเป็นนายกต้องหูตาไวยิ่งเป็นนายกรุ่นใหม่ในยุคโซเชียลแบบนี้ก็ยิ่งต้องใช้ประโยชน์จากโซเชียลให้มากขึ้นสังเกตความพอใจหรือไม่พอใจของประชาชนและนำมติของคนส่วนใหญ่มาแก้ไขปรับปรุงหรือดำเนินการตามแบบนั้นแต่ตอนนี้ท่านกลับไม่ทำในสิ่งที่ท่านควรจะทำขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger ดอท คอม ขอบคุณค่ะ